ในอุเทศว่า ย่อมถึงความไม่มีนับไม่ได้ คำว่า ย่อมถึงความไม่มี ความว่า มุนีนั้นปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ คือปรินิพพานแล้วด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ คำว่า นับไม่ได้ ความว่า นับไม่ได้คือ อ้างอิงไม่ได้ คาดคะเนไม่ได้ บัญญัติไม่ได้ว่า เป็นกษัตริย์ เป็นพราหมณ์ เป็นแพศย์ เป็นศูทร เป็นคฤหัสถ์ เป็นบรรพชิต เป็นเทวดา เป็นมนุษย์ เป็นสัตว์มีรูป เป็นสัตว์ไม่มีรูป เป็นสัตว์มีสัญญา เป็นสัตว์ไม่มีสัญญา หรือว่าเป็นสัตว์มีสัญญาก็มิใช่ ไม่มีสัญญาก็มิใช่ มุนีนั้นไม่มีเหตุ ไม่มีปัจจัย ไม่มีกาล อันเป็นเครื่องให้ถึงการนับ เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่า ย่อมถึงความไม่มี นับไม่ได้ เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า อุปสีวะ เปลวไฟถูกกำลังลมพัดย่อมถึงความไม่มี นับไม่ได้ ฉันใด มุนีพ้นแล้วจากนามกายย่อมถึงความไม่มี นับไม่ได้ ฉันนั้น